สมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,าตา่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนําไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดก500ชากุทธาและชาดก ชาดกว่าด้วยความชนะที่ดีความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนานั้นเปรียบดังบัวบานขึ้นกลางชมพูทวีป ย่อมเป็นที่พึ่งอ,อันประเสริฐของเหล่า,าศาสนิกชนซึ่งขาดผู้ชี้แนะนำทางในมหานครสาวัตถีของโกศนรัฐนั้นนอกจากสาวกสาวิกาจะหลั่งไหลเข้ามายัางพระเชตว,วันไม่ขาดสายแล้วพุทธธรรมยังเผื่อแผ่ไปถึงผู้คนอื่นๆที่แม้ยังไม่ได้ฝังศรัทธ,ธากับาศาสนาของพระพุทธเจ้า ก็พลอยได้รับความสุขอยู่เสมอเช่นกันดังมานพชาวสาวถีนามจิตตหัตถะก็เป็นผู้หนึ่งที่รู้สึกชื่นชอบพระศาสนาของสมเด็จพระพุทธศาสดาโดยในอื่นมิได้สดับคำสอนโดยนิสัยจิตตหั เป็นชาวกษตรกรรมเมื่อว่างจากการเพาะปลูกก็มักแวะเวียนเข้ามายังเขตสังขาวาสเสมอ,อมวันนี้เข้าไปฟังทรรหน่อยดีกว่าเราไม่ได้ไปตั้งหลายวันแล้ววันหนึ่งมานุย์หนุ่มผู้นี้เกิดติดใจในอาหารที่พระเทระท่านหนึ่งแบ่งให้กิน จึงเกิดความคิดจะบบชขึ้นเพราะกิเลนี้อร่อยจริงๆทำงานมาเหนื่อยๆอเจออาหารอาาร่อยๆอย่างนี้หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยเราอยากจะกินอาหารอาาร่อยอย่างนี้ทุกวันจริงๆแต่จะไปหาที่ไหนมากินล่ะฮ้ยการละอย่างนี้เราก็บัวซักก็สิ้นเรื่อง แค่นี้ก็จะได้กินอาหารอร่อยอย่างนี้ทุกวันแล้วเมื่อคิดได้ดังนั้นมานพผู้หลงรถอาหารของพระก็ปวารณาเข้าบวชในพระเชตวันอารามครั้นผ่านขั้นตอนดีแล้วก็ได้บวชเป็นภิกษุในสำนักพระสารีบุตรสมปรารถนา ได้บวชอย่างที่ใจต้องการแล้วสินะเราคราวนี้ก็จะได้ทานอาหารอร่อยๆอทุกวันเลยพระจิตตหัตถะเป็นภิกษุอยู่ได้สักสิบ้าวันพอคุ้นเคยมีความสุขกับอาหารดีๆที่มีผู้มาถวายก็เริ่มอึดอัดตอกกฎระเบียบจึงลาสึกออกไป รั้นคิดถึงอาหารถูกปากก็มาขอบวชใหม่อีกเขากระทำอยู่เช่นนี้ถึงหกครั้งจนจำพระอภิธรรมได้ขึ้นใจจะทำยังไงดีนะพอสึกไปอ่ะก็ยังคิดถึงอาหารรสอร่อยแต่วินัยสงฆ์ก็เคร่งครัดเหลือเกินการบวชครั้งสุดท้ายของพระจิตตหัดท คือครั้งที่7จ็ดดังนั้นจึงกลายเป็นผู้ทรงพระอภิธรรมเจ็ดพระคำพีคือศลกรรมนี้ทำให้ท่านดื่มด่ำในธรรมรสไม่ดิ้นรนจลาสิกขาบทอีกทั้งยังบำเพ็ญตนอน,อนุเคราะห์ภิกษุใหม่ด้วยการบอกธรรมให้นานวันท่านยิ่งเจเริญวิปัสสนาดำเนินจิตเข้าอรหัตผลโดยผลความดีนั้น สุทั้งหลายเมื่อยกข้ออนุเคราะห์การบอกธรรมขึ้นสนทนาในธรรมสภาก็มักมีทั้งสรรเสริญพระจิตตหัตถะและติฉินท่านไปพร้อมกันเหตุเพราะมีอุปดิสัยปุถุชนขณะครองผ้ากาสาวถึงหกครั้งนั่นเองบัณฑิตทั้งหลายแม้ในการก่อน เพียงจอดขุดดินเล่นเดียวก็เคยทำให้สละเพศบรรพชิตได้ถึงหกครั้งมาแล้วแล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่ากุฏารชาดกขึ้นดังนี้ พระเจ้าพรหมทัตยังทรงขับขชาทานออกรบขยายอนณาเขตของพระราศีครั้งหนึ่งเมื่อมีชัยชนะกลับมาก็ปรารถนาจะลงส่งน้ำสะกล้าวในคงคามหานาีดังเช่นทุกคราวเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยร้อนเหลือเกินเราจะส่งน้ำตรงแม่น้ำนั่นซะหน่อย กระหม่อมได้เตรียมอาพรเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะเราชนะแล้วเราชนะแล้วเมื่อไปถึงแม่น้ำพระองค์ก็ทรงสนพระไทชายผู้หนึ่งที่ยืนตะโกนกล้องอยู่ริมพระแม่คงคา ชายผู้นั้นหัวเราะอะไรกันเขาชนะอะไรกันลือทหารนำตัวชายผู้นั้นมาพบกับเราหน่อยสิครั้นเมื่อพระองค์ทรงสะเสียงก้าวเป็นมงคลดีแล้วก็ตรัสถามมานุษย์หนุ่มผู้นั้นเราพึ่งชนะสงครามปัจจันตชนบทมาส่วนท่านละ่ะชนะอะไรมามหาราช ถึงท่านจะชนะมาทั้งสิบทิศแต่หายังต้องการครองเป็นของตนอยู่เช่นนี้นะ่ะก็ยังหาได้ชนะเด็ดขาดไม่ชนะเด็ดขาดเป็นของเราแล้วปัจจามิตรใดๆเราปราบราบคราบสิ้นแล้วยังมีสงครามที่ไหนให้เรารบอีกเล่านี่ยังไม่ใช่ใชัยชนะโดยเด็ดขาดการได้ชัยชนะเพียงครั้งเดียวไม่กลับมาพ่ายแพ้อ,อีกต่างหากล่ะคือชนะเด็ดขาดพระองค์น่ะ ้องทรงเอาชนะกิเลสภายในตนให้ได้เพียงครั้งเดียวก็จะไม่ทรงพ่ายแพ้อีกตลอดกาลมานพในอาพรน,นักบวชนั้นแสดงพระสูตรสาธกว่าผู้ชนะหมู่มนุษย์ในสงครามถึงล้านคนอย่างสู้ผู้ที่ชนะตนเพียงคนเดียวไม่ได้ผู้ชนะดังนี้นะ่ะจึงถือเป็นจอมทัพแท้จริง ราชาพรมทัตสดับธรรมมีเหตุผลเช่นนี้ก็มีพระไถยน้อมให้ทรงละกิเลสปรารถนาจะรู้ที่มาแห่งชัยชนะกิเลสของมานุษผู้นี้มานุษผู้ถวายเทศนาก็เล่าขานว่ามหาราชผู้เจริญข้าพเจ้านามว่ากุฏิาละเกิดและเลี้ยงชีพด้วยอาชีพกษตกรรม อาศัยจอบที่ตกทอดมาแต่ปู่ทวดพริกพื้นแผ่นดินเพาะปลูกอยู่ในชนบทปลูกน้ำเต้าฟักแฟงใดๆก็ล้วนบรรดาลขึ้นจากแรงและจอบเล่มนี้น่ะข้าพระองค์จึงบำรุงดูแลทั้งใบจอบด้ามจอบอย่างรักไร่หวงแหนเหตุเพราะเป็นทรัพย์สมบัติชิ้นเดียวที่มีแต่เมื่อผ่านหลายฤดูกาลนานเข้าเกิดเบื่อหนชีวิตคฤหัสคิดออกบวชเป็นฤาษี ข้าพระองค์จึงเช็ดถูจอบอย่างดีนำมันห่อผ้าจนหนาแน่นแล้วนำไปฝังไว้ในที่มิดชิดเพราะยังรักอาลไยอยู่มากจากนั้นนะ่ะก็ออกเสาะหาเครื่องนุ่งห่มใหม่ถือเพศบรรพชิตเป็นพระฤาษีออกมุ่งสู่หิมวันต่าประเทศสแสวงวิโมกสะธรรมข้าพระองค์ บวชเป็นฤาษีอยู่ได้ไม่นานสักเท่าใดก็คิดถึงจอบเล่มนี้เพราะเป็นสมบัติคู่กายคู่ชีวิตกันมานานจึงออกจากเพศฤาษีกลับมายังสวนผักขุดเอาจอบมาเช็ดถูทำกสิกรรมกันต่อข้าแต่มหาราชข้าพระองค์เมื่อเบื่อชีวิตพุทุชนก็เอาจอบฝังดินไปเป็นฤาษีครั้นเบื่อหน่ายเพศบัญประชิตก็สึกเป็นเช่นนี้มาหกครั้งแล้ว สุดท้ายข้าพระองค์ได้นำตัวตั้งของกิเลสคือจอบคู่ชีวิตเล่มนี้เนะ่เคลี่ยงทิ้งลงแม่น้ำข้าพระองค์หันหลังเคลี่ยงมันไปเพื่อจะได้ไม่พบเห็นจุดที่มันจมอยู่อีกต่อไปและข้าพระองค์ก็ตัดขาดกิเลสกับมันแต่บัดนั้น เมื่อเวียงกิเลสจมหายไปจิตใจก็เบิกบานในชัยชนะที่มีอาจตกอยู่ในอำนาจรักใคร่อยากได้มันอีกมหาราชที่มาแห่งคำว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้วมีดังนี้และตัวเราก็จักเป็นฤาษีในป่าหิมพานไม่กลับมาเป็นทุกข์อีกพระเจ้าพรหมทัตั์แล้วทรงละกิเลสได้ ด้วยอำนาจจะตัดทางขปะหานะมีพระไทยอยาปัญประชาทวยทหารก็พากันละกิเลสได้เช่นเดียวกันทั้งกองทัพเราจะนำคนทั้งหลายตามออกบวชครั้งนั้นพรนาราณสีและเมืองปริมณฑลอีกเจ็ดพระนครก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างโมโหราณ กษัตริย์รามขรือหับพดีถวยทหารพลนีกก่อนมากมายพากันสละทรัพย์สมบัติออกถือบวตติดตามพระเจ้าพรหมทัตร์มมฉันก็ประสงค์จะสละซึ่งอิเลสตามพระองค์ออกบวชเช่นกันพระเจ้าค่ะขบวนพระมหากษัตริย์ทรงดำเนินตามหลั ลฤษีมุ่งหิมวันต์่ประเทศออกสู่มหาพิเนกศกรรมครั้งนั้นมหาชนหลังไหลสละกิเลสออกบวชในการนั้นเป็นระยะทางถึง12โยชน์หรือ1,920กิโลเมตรทีเดีวกุฏาและฤาษสีทำบริการและบวชให้พระราชาและเหล่าบริษัททั้งหมด ทั้งหมดเพ่งกสินเจริญพรมวิหารธรรมจนสังขารวัยดำเนินไปถึงสุดสิ้นสุดยังมีความสุขพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาชาดกนี้แล้วตัรสว่าออำนาจคิเลสปลดปลื้งได้ยากกระทำให้ผู้เป็นบัณฑิตกลายเป็นผู้ไม่มีความรู้ไปได้ ซึ่งจิตที่บำบัดแล้วย่อมนำสุขมาให้ด้วยประการชนีในพุทธกาลนั้นพระพุทธองค์สืบออนุสนธิประชุมชาดกว่าพระเจ้าพรหมทัตกำเนิดเป็นพระอาน,นุนพุทธบริษัทในครั้งนั้นกำเนิดเป็นพุทธศาสนิกชนกุธาลและฤาษีสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า